สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Moneyออนไลน์ คลิปนี้มาแจก Wallet ฟรีนะคะ ประจำวันที่ 30 กรกฎาคม 2566 เอ้ย <laughs> ก็ยังถามหาลิงก์กันอยู่เลยเนาะ ก็ การแจกค่ะ พูดตลอดว่า อยากให้ดูคลิป เพราะว่าถ้าคุณไม่ดูคลิปคุณก็ต้องถามหาอย่างนี้เรื่อยๆอ่ะ มันก็ เนาะ คลิปแจก Wallet มันไม่ได้นานขนาดนั้น นาทีหนึ่ง นาทีกว่าๆอย่างเงี้ย ก็ อยากให้ดูจริงๆค่ะ เพราะว่า ถ้าเราอยากได้เงินน่ะ เราต้องเสียสละในการดูคลิปนิดนึงเนาะ ส่วนใครที่มาช้า มาไม่ทัน แล้วบอกว่าไม่ทันเลย ก็ พี่ลงคลิปแจก Wallet ทุกวันตอน 3 ทุ่มนะ หรือ 21 นาฬิกา ให้ ถ้าเราพอจำเวลาได้ให้เราเข้ามารอในช่องได้เลย เพราะว่าในบางครั้งระบบมันแจ้งเตือนช้า อย่างเมื่อวานเนี้ยนุชเห็นคอมเมนต์ของน้องคนนึงเขาบอกว่า ทำไม เวลาแจ้งเตือนแล้วเงินหมดทุกทีเลย คือเขาลง คอมเมนต์หลังจากที่ลงคลิปไปแล้วประมาณ 20 ถึง 22 ชั่วโมงอะเกือบ 24 ชั่วโมงนะที่ระบบมันแจ้ง มันก็อาจจะทำให้เราช้าก็ได้ ก็ถ้าจำเวลาได้ 3 ทุ่มมารอทุกวันได้เลยนะคะ ส่วนการแจกของเรานะ วันนี้การแจกก็เป็นการแจกแบบปักหมุดเหมือนเดิม เวลาที่จะสามารถรับอั่งเปาในวันนี้ได้ก็คือ 21 นาฬิกา 4 นาทีใครดูจบแล้วสามารถเข้ามารอที่คอมเมนต์ได้เลย ใครยังรับไม่เป็นท้ายคลิปนี้บอกวิธีการรับไปแล้วว่ารับยังไงก็ดูนิดนึงนะคะ จะได้เข้าใจจะได้ไม่ต้องถามว่ามันไปรับตรงไหนคะ มันไปดู ยังไงไม่เห็นมีลิงก์เลย ก็ดูนิดนึงนะคะ คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเราเจอกันในคลิปหน้านะ ขอบคุณค่ะ วิธีการรับ Wallet ฟรีประจำวันนะคะ พอเรากดที่ลิงก์เสร็จช่องข้างบนตรงนี้ให้ใส่เบอร์ True Money Wallet ของเรา ใส่ทุกอย่างให้มันครบ เสร็จแล้วกดที่ตกลงด้านล่างนี้ พอเรากดที่ตกลงเสร็จระบบจะให้เราเลือกซองหนึ่งอัน เราก็กดเลือกซองเข้าไป พอเราเลือกซองเสร็จเขาจะบอกนะคะว่าเราได้รับเงินกี่บาท แต่ถ้าใครที่มาช้ามาไม่ทัน พอกดที่ลิงก์เสร็จเขาขึ้นว่าซองของขวัญแจกหมดแล้ว นั่นเท่ากับว่าซองนี้มีคนรับไปหมดแล้วนะคะ ยังไงเดี๋ยวเรามาสนุกกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะ